ผมไปเจอบ๊ะจ่างเจ้าหนึ่งย่านวรจักรครับ เห็นเขาปั้นอยู่ตรงนี้เลยแต่ผมกินก่อนกินก่อนกินกินก่อนให้ดูเครื่องบ๊ะจ่างเขาครับ อันนี้เขาเรียกว่าบอส
พุทรา
รู้ไงถามบอสเนี่ยบอสแล้วบอสไม่บอกอ่ะ
แอะ สายตาว่างเปล่า
อ่ะ ไปครับ อืม
ที่พี่เขาบอกอันนี้คือไซส์มินิ
นะ
มันมีไซส์ใหญ่
ไปดูเลยดีกว่าโอ้โห
ไปดูร้านอ่ะ
ซิมสปริงเขาเปิดวันจันทร์ถึงเสาร์นี่แปลว่าอะไรครับซิมสปริง
สปริงวาจัก เป็นชื่อเรียกแฟนของอาเจกแต่ก่อน
แล้วสปริงสปริงอะครับ
สปริงแต่ก่อนที่บ้านทำสปริง
อ๋อ <laughs> ซิมสปริงเขามี grand opening ด้วย
เพิ่งเปิดขายข้าวหมูแดงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เพิ่งอ่านี่เอาขายข้าวหมูแดงบ๊ะจ่างอันนี้ไซส์เล็กเขานะโหดูลูกดิอันนี้ยังไม่ได้แกะนะใหญ่นะ
แล้วเราเอาหมูแดงร้านนี้มาใส่ได้ปะ
ข้าวปีวิญญาณนี่
ของร้านเราข้าวหมูแดงไง
อืมแต่ว่ากำลังกินกับบ๊ะจ่าง อือหือมาวรจักรนี่มาได้นะครับบ๊ะจ่างซิมสปริงเดี๋ยวขอลองนี่ก่อนข้างบ๊ะจ่างซิมสปริงเป็นเหมือนข้าวหมูแดงครับหมูแดงเขาน่ากินนะ อืม มีคนอยากกินมากกว่าพี่มาช่วยยืนยันหน่อยอร่อยไหม
อืมหมูแดงอร่อย
อือหือพอบังเอิญผ่านมาก็ได้กินของดีบอสมาช่วยกินเส้นน่ากินมาก เส้นอร่อย
ใช่ไหม
ร้านเขานะหมูแดงมงโก๊ะข้างๆเมนูไอ้เมนูเมนู เมนูมีเยอะมากใครมาแถววรจักรนะแวะมาครับ